เรียนท่านคณะกรรมการ การนำเสนอ Best Practice การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภท สื่อเพื่อการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย แบบฝึกเทคนิคการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวปัญจรัตน์ เรืองชัยวุฒิ ตำแหน่งครู โรงเรียนเมืองลิงวิทยาสหวิทยาเขตสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ท สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า สาระที่สี่ หลักการใช้ภาษาไทย มาตรฐาน ท สี่จุดหนึ่ง เข้าใจธรรมชาติของภาษาและหลักภาษาไทย การเปลี่ยนแปลงของภาษาและพลังของภาษา ภูมิปัญญาทางภาษา และรักภาษาไทยไว้เป็นสมบัติของชาติ ตัวชี้วัดที่สี่ การแต่งบทร้อยกรอง ซึ่งได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนแต่งโคลงสี่สุภาพ พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ความสามารถและผลงานในการแต่งคำประพันธ์ อยู่ในระดับที่ต้องปรับปรุง คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดเก้าหก ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไข อีกทั้งนักเรียนส่วนมากไม่สามารถคิดสร้างเรื่องราวได้ จากเหตุผลดังกล่าว จึงเห็นควรเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ของนักเรียน โดยใช้แบบฝึกเทคนิคการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ เพื่อให้นักเรียนสามารถคิดสร้างเรื่องราวสร้างสรรค์ และแต่งคำประพันธ์ได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในรูปแบบฉันทลักษณ์โคลงสี่สุภาพ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจขั้นตอนการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ และเพื่อให้ผู้เรียนสามารถคิดสร้างเรื่องราวอย่างสร้างสรรค์ และแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ แปดสิบห้า สามารถแต่งคำประพันธ์โคลงสี่สุภาพได้ดีขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนมีพัฒนาการทักษะการแต่งคำประพันธ์โคลงสี่สุภาพอยู่ในระดับดี ขั้นตอนการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ศึกษาสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดของหลักสูตร สาม วิเคราะห์ผลการทดสอบการวัดและประเมินผลการแต่งคำประพันธ์โคลงสี่สุภาพของนักเรียน สี่ จัดทำแบบฝึกเทคนิคการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ ห้า ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนศึกษาใบความรู้ ทำแบบฝึกหัด สาธิตการแต่งโคลงสี่สุภาพ และให้นักเรียนแบ่งกลุ่มช่วยกันแต่งโคลงสี่สุภาพ ในรูปแบบวงจรบริหารงานคุณภาพอย่างต่อเนื่อง พี ดี ซี เอ ซึ่งประกอบด้วย P Plan การวางแผน D Do การปฏิบัติตามแผน C Check การตรวจสอบ และ A Action การปรับปรุงและพัฒนา หก ขั้นวัดผลและประเมินผล ดำเนินการให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น และสามารถแต่งโคลงสี่สุภาพได้ เจ็ด ขั้นปรับปรุงพัฒนา ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนช่วยกันแต่งโคลงสี่สุภาพเป็นกลุ่ม โดยเลือกหัวข้อตามความสนใจ และนำเสนอผลงานติดป้ายนิเทศ ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน แบบฝึกเทคนิคการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ ได้นำไปใช้เป็นสื่อประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชา ท สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน สอง ห้องเรียน คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง จำนวน สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม คน ผลปรากฏว่า มีจำนวนร้อยละของนักเรียนที่มีพัฒนาการในการแต่งโคลงสี่สุภาพในระดับดีขึ้น เพิ่มขึ้นจากเดิมร้อยละ หกสิบหกจุดศูนย์สี่ เป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดศูนย์สอง ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพ สอง นักเรียนสามารถนำเทคนิควิธีการไปใช้ในการแต่งคำประพันธ์ประเภทต่างๆได้ สาม นักเรียนสามารถแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพเพื่อใช้ในโอกาสต่างๆได้ สี่ นักเรียนสามารถนำความรู้ความเข้าใจไปใช้ในการเข้าร่วมประกวดการแข่งขันแต่งโคลงสี่สุภาพในงานศิลปหัตถกรรมของนักเรียนของกระทรวงศึกษาธิการได้ ห้า นักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกวดแข่งขันการแต่งคำประพันธ์ของหน่วยงานชุมชนสถาบันต่างๆได้ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนด้านการจัดการศึกษาจากผู้บริหารโรงเรียน ด้านวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงาน สอง ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้รับการส่งเสริมจากเพื่อนร่วมงาน เป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจ และให้คำปรึกษาในการออกแบบสื่อนวัตกรรม และ สาม ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนเป็นอย่างดี นักเรียนสนใจตั้งใจ และมีความสุขในการเรียนการสอนและปฏิบัติกิจกรรม บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง ควรจัดสร้างแบบฝึกเทคนิคการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพให้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น สอง ควรจัดสร้างแบบฝึกเทคนิคการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพในรูปแบบออนไลน์ และ สาม ควรจัดสร้างแบบฝึกกระบวนการคิดเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติมากยิ่งขึ้น อันนำไปสู่พื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ นางสาวนันทกาญจน์ สุขจิต และนางสาวอุมาพร สุขจิต นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน นางสาวปัญจรัตน์ เรืองชัยวุฒิ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน จากการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ประเภท โคลงสี่สุภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณค่ะ